ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับทีมงานลูกอีสานออนทัวร์ เหมือนเดิมนะครับวันนี้ลูกอีสานออนทัวร์มาทัวร์ ตามติดชีวิต รถดำนะครับว่าเป็นยังไงมาดูนะครับทุลักทุเลขนาดไหนนะครับ เสี่ยขีดัมซิ่งนะครับตอนนี้มาดู สภาพว่าจะเอาขึ้นได้หรือเปล่านะครับ วิ่งลูกลังนะครับตอนนี้ บรรยากาศวันนี้ได้3เที่ยวนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะดึงขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ ด้วยรถไถ36แรงครับทีมงานเสียขี่รถซิ่งนะครับ ทำงานช่วงนี้ต้องตีคู่กับรถไถนะครับช่วงนี้รถดำ ขาดรถไถไม่ได้เลยนะครับช่วงนี้ขาดรถไถคือจบเลยนะครับ อีซูซุ175แรงนะครับของเสียขีนะครับเสียขีดินด่วนนะครับ มาดูนะครับว่าดึงมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ดูสภาพเจ้าของรถนะครับเสียขีดินด่วนนะครับแทบจะไม่เป็นสภาพนะครับตอนนี้ ต้องตีคู่รถไถนะครับช่วงนี้ ต่อไปจะไปทำการดึงนะครับดึง รับถมที่นะครับรับถมที่ที่ลูกที่ดินที่ลูกลังนะครับช่วงนี้วิ่งลูกลังอย่างเดียวนะครับ รับงานลูกลังอย่างเดียว ดึงแล้วนะครับดึงแล้วนะครับ การดึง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  สบายสบายเลยนะครับดึง ชีวิตรถดำไปดูนะครับ ว่าดินลูกรังดินนี้เขาเอามาจากบ่อไหนนะครับ เอามา จากที่ไหนนะครับ เดี๋ยวตามติดนะครับ เดี๋ยวเอามาลงให้ดูนะครับ ว่า ดินช่วงนี้ดินที่ จังหวัดสกลนครนะครับ ตรงนี้ที่อยู่จังหวัดสกลนคร ว่าเขาเอามาจากไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปติดตามไปดูกันนะครับ บรรยากาศตีคู่